วิเคราะห์คุณภาพไฟฟ้าแบบ 3 เฟสได้รวดเร็วและง่ายกว่าเดิมด้วย Fluke 1770 Series Fluke 1770 Series ใช้ไฟจากวงจรที่กำลังวัดได้โดยตรง ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมดระหว่างงาน วัดคุณภาพไฟฟ้าได้ไว มั่นใจทุกครั้งที่ใช้งาน ใช้งานง่ายแม้ไม่มีพื้นฐานด้วยระบบแนะนำอัจฉริยะ พร้อมปรับหน้าจอแสดงผลให้เห็นข้อมูลที่คุณต้องการได้ทันที เครื่องจะบันทึกข้อมูลอัตโนมัติ ไม่พลาดทุกจุดสำคัญ และย้อนดูรายละเอียดได้ทุกเมื่อ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ใช้งานง่าย พร้อมปุ่มควบคุม ปรับค่าและดูข้อมูลหน้างานได้สะดวก แม้สวมถุงมือ กระทัดรัดพกพาสะดวก ติดตั้งง่ายในพื้นที่จำกัด ดูข้อมูลเรียลไทม์ระยะไกล ผ่านแท็บเล็ตหรือแล็ปท็อป ส่งออกข้อมูลผ่าน USB Wi-Fi ได้ขณะกำลังบันทึก วิเคราะห์และทำรายงานได้ง่าย ด้วยเครื่องมือวิเคราะห์ในตัวที่ใช้งานได้ทันที วิเคราะห์คุณภาพไฟได้ง่าย ปลอดภัย แม้ไม่ใช่มือโปร Fluke 1770 Series เครื่องวิเคราะห์คุณภาพไฟฟ้า 3 เฟสระดับมืออาชีพ ติดต่อได้ที่ Factory Max